ศิลปะการปฏิเสธอย่างนุ่มนวล ไม่เสียน้ำใจ และไม่เสียความเป็นตัวเอง สวัสดีค่ะ ลูกๆหลานๆ และท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ ไทยดีมีสาระกับแม่เอี้ยง ทางช่องแม่เอี้ยงชาแนลแห่งนี้นะคะ พื้นที่ที่เราจะมาเติมอาหารสมอง ปรุงรสด้วยภาษาไทยที่งดงาม และแบ่งปันแง่คิดดีๆ ให้แก่กันและกันค่ะ วันนี้แม่เอี้ยงมีหัวข้อที่น่าจะโดนใจใครหลายๆ คน โดยเฉพาะคนไทยเราที่ขึ้นชื่อเรื่องความมีน้ำใจและความขี้เกรงใจ จนบางครั้งก็เผลอทำร้ายหัวใจตัวเอง โดยไม่รู้ตัว แม่เอี้ยงขอเปิดประเด็นด้วยคำกลอนที่กลั่นออกมาจากประสบการณ์ตรงนี่แหละค่ะ ลองฟังดูนะ จะเอ่ยคำว่าไม่ก็ใจสั่น กลัวสัมพันธ์ที่มีจะหม่นหมอง รับปากไปใจก็ทุกข์เกินคันรอง จะประคองอย่างไรให้พอดี เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เคยตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้ไหม ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว ที่มีคนมาขอความช่วยเหลือ ขอให้ทำนั่นทำนี่ให้ แต่เราเองก็มีภาระเต็มสองบ่า จะปฏิเสธก็ไม่กล้า กลัวคนฟังจะเสียใจ กลัวเขาจะมองเราไม่ดี สุดท้ายก็ต้องพยักหน้าตอบรับไป ทั้งๆที่ใจเราน่ะ อยากจะตะโกนดังๆว่า ไม่ไหวแล้วจ้า วันนี้เราจะมาถอดรหัส ศิลปะการปฏิเสธอย่างนุ่มนวล ไม่เสียน้ำใจ และไม่เสียความเป็นตัวเองกันนะคะ นี่ไม่ใช่แค่ทักษะการพูด แต่เป็นทักษะการใช้ชีวิตที่สำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียว ทำไมการปฏิเสธถึงเป็นยาขมสำหรับคนไทย ก่อนจะไปถึงวิธีแก้ เรามาหาสาเหตุกันก่อนดีกว่านะคะ จากมุมมองของแม่เอี้ยง อดีตครูสอนภาษาไทยที่คลุกคลีกับเรื่องวาทศิลป์และวัฒนธรรมมานาน ขอวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ค่ะ ประการแรกเลยคือ วัฒนธรรมความเกรงใจ อันเป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทยเรานี่แหละค่ะ เราถูกสอนให้มีน้ำใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ซึ่งเป็นสิ่งดีงามนะ แต่บางครั้งเส้นบางๆระหว่างน้ำใจกับการตามใจ มันก็พร่าเลือนไปทำให้การปฏิเสธดูเหมือนการแล้งน้ำใจไปเสียอย่างนั้น ประการที่สองคือ ความกลัวการตัดสิน เรากลัวว่าจะถูกมองในแง่ลบ กลัวทำให้คนอื่นผิดหวัง กลัวเพื่อนจะไม่รัก กลัวเจ้านายจะไม่เอ็นดู ความกลัวเหล่านี้ทำให้เรายอมสละความสุขและความสะดวกสบายของตัวเอง เพื่อซื้อความพอใจของคนอื่น และที่สำคัญที่สุดคือ การไม่เห็นคุณค่าของเวลาและพลังงานของตนเอง หลายคนมองว่าการช่วยเหลือผู้อื่นคือสิ่งสำคัญที่สุด จนลืมไปว่าตัวเราเองก็มีขีดจำกัด การรับปากทุกเรื่อง เท่ากับเรากำลังบอกตัวเองว่า เวลาของเรา พลังงานของเรามีค่าน้อยกว่าของคนอื่น ซึ่งมันไม่จริงเลยนะคะ การที่เราไม่กล้าปฏิเสธเลย นั้นส่งผลเสียโดยตรงต่อสุขภาพจิตของเรานะคะ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ชี้ว่า การฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่อยากทำเป็นประจำนำไปสู่ภาวะเครียดสะสม หรือภาวะหมดไฟได้เลยนะ และที่สำคัญที่สุดคือ มันคือการไม่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งเป็นรากฐานของการเคารพตัวเองค่ะ เอาล่ะ มาถึงหัวใจของเรื่องในวันนี้กันแล้ว แม่เอี้ยงมีเคล็ดวิชาดีๆ ที่กลั่นกรองมาแล้วว่านำไปใช้ได้ผลจริง บัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่น แถมยังทำให้เราดูเป็นคนน่าเคารพ และจริงใจมากขึ้นอีกด้วยนะคะ เคล็ดวิชาที่หนึ่ง ขึ้นต้นขอบคุณ จบลงดี เปิดฉากการปฏิเสธด้วยคำขอบคุณเสมอค่ะ เป็นการแสดงให้ผู้ฟังเห็นว่า เราซาบซึ้งและเห็นคุณค่าที่เขานึกถึงเราเป็นคนแรก มันช่วยลดแรงปะทะทางความรู้สึกได้ดีอย่างยิ่งเลย ตัวอย่างเช่น เพื่อนชวนไปเที่ยวนะ ขอบคุณแกมากเลยนะ ที่ชวน ดีใจจังที่นึกถึงกัน แต่เสาร์นี้เราไม่สะดวกจริงๆ พอดีต้องพาคุณแม่ไปหาหมอ ไว้โอกาสหน้านะ หรือเจ้านายมอบหมายงานเพิ่มนะคะ ขอบพระคุณหัวหน้ามากครับ ที่ไว้วางใจให้ผมดูแลโปรเจกต์นี้ แต่เนื่องจากตอนนี้ผมรับผิดชอบโปรเจกต์ A ซึ่งเป็นงานเร่งด่วนอยู่ หากรับงานนี้เพิ่ม เกรงว่าจะทำได้ไม่เต็มที่ทั้งสองอย่าง เคล็ดวิชาที่สอง บอกเหตุผลที่จริง ไม่ใช่ข้ออ้างที่ยาว ให้เหตุผลที่จริงใจและกระชับที่สุด ไม่ต้องเล่านิทานชีวิตยืดยาว จนกลายเป็นข้อแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้น การบอกความจริงสั้นๆ จะทำให้การปฏิเสธของเราดูหนักแน่นและน่าเชื่อถือ จำไว้นะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธโดยไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกรายละเอียดของชีวิตเราก็ได้นะคะ เคล็ดวิชาที่สาม หยิบยื่นน้ำใจด้วยทางเลือกใหม่ หากเราอยากช่วยเขาจริงๆ แต่ไม่สะดวกในเงื่อนไขนั้น ลองเสนอทางเลือกอื่นดูสิคะ วิธีนี้สุดยอดมาก เพราะมันเปลี่ยนจากการปฏิเสธ เป็นการร่วมมือหาทางออก แสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจและอยากช่วยเหลือจากใจจริง ตัวอย่างเช่น งานนี้ฉันคงช่วยไม่ไหวจริงๆ เพราะไม่ถนัดเลย แต่ฉันรู้จักพี่คนหนึ่งที่เก่งเรื่องนี้มาก เดี๋ยวส่งคอนแทคให้ลองติดต่อไปดูนะ หรือวันนี้ผมประชุมทั้งบ่ายเลย คงไปช่วยดูให้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้เช้า ผมว่างนะ คุณสะดวกไหม เคล็ดวิชาที่สี่ ยืดหยุ่นเวลาเพื่อตั้งหลักทบทวน หากเจอคำขอแบบกะทันหัน จนตั้งตัวไม่ติด อย่าเพิ่งรีบตอบรับหรือปฏิเสธทันที การขอเวลาเพื่อตัดสินใจ เป็นทางออกที่ฉลาดที่สุดค่ะ ตัวอย่างเช่น เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ขออนุญาตนำกลับไปเช็คตารางงานและทบทวนรายละเอียดก่อนสักครู่นะคะ แล้วจะรีบมาให้คำตอบภายในวันนี้เลยค่ะ วิธีนี้ทำให้เรามีเวลาคิดหาคำตอบที่ดีที่สุดโดยไม่รู้สึกกดดัน ข้อคิดปิดท้าย ปฏิเสธให้เป็นเพื่อเห็นคุณค่าในตัวเอง ลูกๆหลานๆที่รักคะ การปฏิเสธไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการตั้งขอบเขตที่ดีต่อใจ และการให้เกียรติตัวเอง มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า ฉันมีค่า เวลาของฉันมีค่า และฉันจะเลือกใช้มันกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ จำคำคมของแม่เอี้ยงไว้นะคะ การปฏิเสธอย่างสุภาพเพื่อรักษาใจเรา ดีกว่ายอมรับทุกคราว ทั้งที่ใจโรยรา จงกล้าที่จะพูดคำว่าไม่อย่างนุ่มนวลและจริงใจ เพื่อปกป้องเวลาและพลังงานของเรา แล้วลูกๆหลานๆจะพบว่าเราจะมีพลังเหลือเฟือไปทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง และคนที่เรารักได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขอย่างแท้จริงนะคะ วันนี้เวลาของรายการไทยดีมีสาระกับแม่เอี้ยง ก็หมดลงแล้ว หวังว่าสาระในวันนี้จะเป็นดั่งคู่มือให้ทุกคนนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างราบรื่นนะคะ กลับมาพบกับแม่เอี้ยงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ